สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะอ่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ชีวิตของคุณกำลังจะถูกปลดล็อกในเรื่องใดนะคะ ตอนนี้ชีวิตคุณติดแงกในเรื่องอะไรต้องถามก่อน คุณกำลังจะถูกปลดล็อกในเรื่องอะไรนะคะ บางคนก็ติดแงกหลายเรื่องนะ อย่างเวลาแม่หมอเนี่ยเวลาเจอทีเจอมรสุมทีเนี่ยมันไม่ได้มาทางเดียวนะ มารอบทิศเลยอะ งานเงินเพื่อนความรักทุกอย่างแม่งถาถมเข้ามาทีเดียวแบบไร้มารยาทมากอะไม่รู้จักกันรอคอยบัตรคิวเลยปัญหาเนี่ยมรสุมเนี่ยนะที่เวลาเงินเนี่ยเงินจะมาเนี่ยมารยาทดีดีนะคุณเข้าแถวนะแล้วค่อยๆเดินมาแบบผู้ดีอะบางทีไม่รู้คลานมา <laughs> ด้วยหรือเปล่าถึงได้ช้าขนาดนั้นนะเออเนอะแต่มรสุมนี่แบบวิ่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดเข้ามาเลยไม่รู้นั่งรถไฟนั่งรถไฟฟ้ามาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะมาดูกันดีกว่าว่า เอ่อชีวิตคุณกำลังจะถูกปลดล็อกในเรื่องใดนะคะไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าชีวิตคุณน่ะตอนนี้ติดแงกในเรื่องอะไรอยู่นะคะ จะได้รู้ว่าคุณจะไปปลดล็อกในเรื่องอะไรนะอ่ะดูสิ ติดแงกอะไรอยู่เอ่ย <laughs> The Death กรรมเก่าอยู่ค่ะ <laughs> ติดแงกในเรื่องของกรรมเก่าสัมภเวสีทวงหนี้คุณอยู่ สัมภเวสีเนี่ยอาจจะทวงในลักษณะ คุณไสยมนต์ดำภูตผีวิญญาณเครือญาติพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเพื่อนฝูงเจ้านายได้หมดนะคะเจ้ากรรมนายเวรมาได้ทุกรูปแบบนะบอกได้เลย กรรมที่เกิดกับคุณตอนนี้มันคือความทุกข์ระทมขมขื่นในใจที่ยาวนานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งเกิดวันสองวันบางคนอาจจะทุกข์เป็นสิบสิบปีแล้วก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้ากรรมนายเวรทวงอะไรคุณคุณทุกข์ใจคุณติดแงกในเรื่องอะไรเอ่ย The Death นี่แม่หมอไม่กลัวนะเพราะ The Death เนี่ยถ้าคุณสังเกตดีๆเห็นไหมมันยังมีคนที่แบบ เนี่ยมีพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะฉายแสงขึ้นอยู่คุณเห็นไหม แล้วก็ยังมีพระยังมีเด็กยังมีการกำเนิดชีวิตใหม่เรื่องราวใหม่ๆมันหมายถึงว่า ความทุกข์ระทมขมขื่นยาวนานที่คุณได้เจอเจอมาพญามาจุราชเนี่ยเขาจะปลดปล่อยคุณแล้วนะคะคุณได้กำลังจะพ้นพ้นวิบากกรรมในเรื่องของความทุกข์ระทมเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะพูดง่ายๆหลุดจากนรก <laughs> เข้ามาสู่สวรรค์ประมาณนั้นแหละ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าคุณติดแงกในเรื่องอะไรคะสองดาบนะ บางคนติดแหงกใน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 เรื่องของการเงินการทองหรือธุรกิจที่มันล้มละลายหรือโดนภัยพิบัติหรือถูกโกงให้ล้มละลายหรือเปล่าคะ น่าจะเป็นการสูญเสียเงินก้อนใหญ่ไหม หรือว่าถูกโกงเงินก้อนใหญ่ที่ถูกโกงเงินมาหลายปีคุณลงทุนมาหลายปีแล้วอยู่มาวันนี้รู้ว่าเฮ้ยถูกโกงอ่ะ ถูกเขาโกงไปอย่างเงี้ยอาจจะเป็นทุกข์ระทมขมขื่นและติดแหงกอยู่ตรงนั้นนะคะ อืมบางคน ติดแหงกในเรื่องที่ว่าหาจิตวิญญาณตัวเองไม่เจอว่าลงมาทำหน้าที่อะไรอ่ะ รู้สึกว่ามีแต่ทุกข์ทุกข์ทุกข์แล้วมีความรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างแหละแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรอ่ะไม่รู้มันคืออะไรคือยังค้นพบจิตวิญญาณของตัวเองยังไม่เจออืม อ่านี่สิ่งที่คุณติดแหงกอยู่นะ To love ความรัก รักมันไม่เคยสมหวังนะรักมีแต่ทุกข์ระทมขมขื่นอ๋อบางคนอาจจะ เขาเรียกว่าเป็นคู่กรรมอ่ะคู่กรรมคู่ทุกข์นะคะคู่ที่ อยู่ด้วยกันให้สุขก็ไม่มีจะเลิกจากกันก็ไม่ได้อ่ะ มันทรมานนะมันทรมานกายและทรมานใจปะ คุณกำลังติดแหงกในเรื่องของความรักนะคะเรื่องของคู่ครองคืออยากจะเลิกอยากจะจบอยากจะต่างคนต่างไปนะแต่มันยังรู้สึกว่า ยังหาทางลงตัวไม่ได้อะว่าจะไปกันยังไงจะเลิกกันยังไงนะแต่คือมันยังติดแหงกอยู่ตรงนี้นะคะ อืมติดแหงกทั้งเรื่องการงานการเงินติดแหงกทั้งเรื่องความรักติดแหงกทั้งเรื่องจิตวิญญาณและตัวตนของตัวเองอะติดไปหมด The Judgment โอเคค่ะไพ่บอกว่าจบจบจบวิบากกรรมตรงนี้ของคุณแล้วนะคะอืมคุณจะถูกปลดล็อก <laughs> ตามหัวข้อเราเลยอ่ะชีวิตคุณกำลังจะถูกปลดล็อกในเรื่องใด The Judgment มา The Death คือการที่คุณชีวิตถูกติดแหงกเอาไว้ถูกล็อกเอาไว้ด้วยเรื่องเหล่านี้ The Judgment มาบอกว่าคุณกำลังจะถูก ปลดล็อกในเรื่องราวเหล่านี้ที่คุณกำลังเผชิญอยู่นี่แหละค่ะแล้วดูซิว่าปลดล็อกเสร็จแล้วชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง เป็นไพ่อันใหม่ดีกว่าเนอะ วันนี้รู้สึกมือไม้ไม่ค่อยมีแรง อ่ะมาดูกันดีกว่า แน่นอนที่สุดค่ะกำลังจะถูกปลดล็อกแล้วสบายใจได้นะ The Judgment ขึ้นนี่แสดงว่าจบบ่วงกรรมแล้วล่ะค่ะ คือเขาเรียกว่าไม่ใช่ศาลพิพากษานะนรกภูมิพิพากษาคุณแล้วนะคะว่าเฮ้ยคุณได้ชดใช้กรรมจนเพียงพอแล้วนะทุกทรมานจนเพียงพอแล้วเจ้ากรรมนายเวรผีสางบอกว่าพอละให้คุณชดใช้กรรมเท่านี้พอละเขาพึงพอใจแล้วประมาณนั้นแหละค่ะคุณก็จะถูกปลดล็อกไงคือเงินทองจะเข้าจะเข้าก็ไม่เข้าใช่ไหมมีแต่รายจ่ายเงี้ยมันอึดอัดไหมอึดอัดมากเลยรอเงินก้อนเนี้ยเมื่อไหร่มันจะได้สักทีแล้วมันก็ไม่ได้สักทีมันก็เลยอึดอัดแงกอยู่อย่างนั้นอ่ะอืม อ่ะมาดูดีกว่าแล้วยังไงต่อ Nine of Swords หนึ่งเหรียญ <laughs> แปดเหรียญ เจ็ดถ้วย The Death โอเค คุณกำลังจะถูกปลดล็อกในเรื่องของความรักการเงินและการงานนะคะ อ่ะ อ่าคุณกำลังจะถูกปลดล็อกเห็นไหมมันเป็นวิบากกรรมที่ The Judgment จบเขาคงยืนยันให้คุณนะคะว่า The Death กับ The Judgment คุณจบสิ้นบ่วงกรรมนะ จะถูกปลดล็อกกรรมตรงนี้เรียบร้อยเจ้ากรรมนายเวรบอกว่าคุณชดใช้ได้สาสมพอแล้ว เขาอภัยทานให้คุณแล้วนะคะอโหสิกรรมให้แก่กันแล้วนะพูดง่ายๆ คู่เนี้ยนะอโหสิกรรมแล้วจ้า อืมแน่ คุณ จะได้รับเงินก้อนใหญ่ จากที่รอคอยก้อนใหญ่เนี่ย แล้วมันไม่มาสักทีคือถ้าคุณได้เงินก้อนเนี้ยคุณปลดล็อกชีวิตเลยอะ คุณแบบจะหมดหนี้หมดสินจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เลยอะคุณรอแค่เงินก้อนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนอสังหาก็ดี เงินก้อนใหญ่ที่รอก็ดี เงินจากธุรกิจก็ดี คุณรอก้อนนี้ ในที่สุดคุณจะได้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่คุณทำหรือจากโชคลาภที่ไม่คาดฝัน จากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ซื้อหวยเล่นลอตเตอรี่แจ็คพอตรางวัลใหญ่หรืออะไรก็ไม่รู้ในรูปแบบที่คาดไม่ถึงที่เป็นราชาโชคมาหาคุณนะคะ มันจะทำให้คุณปลดล็อกแบบสบายใจนะ คุณจะปลดล็อกเรื่องของการเงินได้ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบปุบปับแบบไม่คาดคิดนะคะ อืม อย่างที่สองก็คือ คุณจะค้นพบจิตวิญญาณของคุณเองนะ เนี่ย คุณจะได้ค้นพบจิตวิญญาณของคุณเองว่าคุณลงมาทำอะไร จากที่คุณรู้สึกค้างคาใจ แล้วคุณก็บางทีอาจจะรู้สึกสงสัยว่าเจ้ากรรมนายเวรฉันคือใคร ทำไมต้องมาตามบ่วงกรรมเยอะขนาดนี้ คุณอาจจะได้ค้นพบนะคะ ว่าอ๋อที่คุณต้องชดใช้กรรมเพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คุณมีองค์คอยดูแลอยู่อย่างนี้อย่างนี้ คุณมีหน้าที่ต้องอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย คุณจะได้เข้าใจตัวตนของคุณด้วยนะคะ เออในเรื่องของความรักนะคะ ความรัก คุณก็ความรัก ความรักโครงการวาดฝันไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่คุณวาดฝันไว้นะคะ ที่คุณรอคอย มันจะได้มา มันไม่ใช่แค่ความเพ้อฝัน แต่มันจะเป็นความจริงที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เพราะชีวิตคุณกำลังจะถูกปลดล็อกจากเจ้ากรรมนายเวรของคุณแล้วนะคะ พูดง่ายๆนะ คนที่ขยันทำงานหาเงิน คุณก็เตรียมรับทรัพย์ก้อนโตที่เงินมันจะหลั่งไหลเข้ามา แล้วคุณก็อาจจะได้เจอเจอคู่ครองคนรักที่ขยันขยันร่ำรวยเงินทองมาหาคุณด้วยนะ มาแบบรวดเร็วและปุบปับ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยทะเลาะกับเขา คุณเคยบล็อกเขาไป คุณเคยหย่าร้างหรือเลิกกันไปก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะ และอาจจะมีเกณฑ์เดินทางมาหาคุณแบบ แบบไวโคตรอะแบบปุบปับเหมือนของดำดินขึ้นมาเลยเนอะ อยู่ดีๆก็โผล่มาบอกอยู่สนามบินแล้วไปรับหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มาพร้อมกับโชคลาภเงินทองเข้าของแก้วแหวนเงินทองให้คุณนะคะ The Judgment อุ้ยยังบ่งบอกนี่ขนาดไพ่คนละชุดก็ยังบ่งบอกว่าปลดล็อกนะ จบวิบากกรรมจริงๆมันเหมือนเป็นคู่กันเลยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย คู่นี้กับคู่นี้เนี่ยเป็นคู่กันจริงๆนะดูสิเป็นคู่คู่เลยอะ ยังคงยืนยันว่าคุณถูกปลดล็อกจากเจ้ากรรมนายเวรแล้วจริงๆนะโอ้โหจงจงดีใจแล้วก็แผ่เมตตาบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณเยอะๆสาธุนะคะ ขอบคุณที่เขาที่เขาอ่า อโหสิกรรมให้คุณแล้วนะคะ และจากนี้ไปชีวิตคุณก็จะปลดล็อกแล้วชีวิตคุณจะได้รับเงินก้อนให้อยู่สุขสบายสิ่งใดที่คุณคาดฝันน่ะมันจะได้มาแบบปุบปับนะคะ อย่างน้อยคุณก็อย่าลืมที่จะไปไปทำบุญไปทำบุญให้เขาด้วยนะคะ เป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนชะตาชีวิต มันเหมือนคนที่เขาไปทำพิธีแบบบังสุกุลใช่ไหมแต่ของคุณไม่ต้องไปทำบางบังสุกุลหรอกค่ะ คุณเข้าไปทำบุญลงศพ ไปไถ่ชีวิตโคกระบือ ไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ชีวิตคุณแปรเปลี่ยนได้นะคะ เขาเรียกว่าส่งบุญครั้งใหญ่ให้เขาไง ทิ้งทวนทิ้งทวนแล้วเราก็จะได้เงินก้อนใหญ่มาไง เราก็จะได้ถูกปลดล็อกชีวิต ถนนหนทางจากนี้ไปทุนดูข้างบนสิมีแต่ความมืดมิดเนาะข้างล่างอะมีแต่แสงสีทองผ่องอำไพเห็นปะเต็มไปหมดเลย อืม the world the world เออไม่ใช่ the world Wheel of Fortune โชคลาภไม่คาดฝันจะเข้ามาหาคุณในทุกทิศทางนะคะหนึ่งเหรียญกับ Wheel of Fortune นี่บ่งบอกถึงโชคลาภมหาศาลที่เข้ามาแบบไม่คาดคิด หลังจากที่เขาปลดล็อกชีวิตคุณแล้วเนี่ย คุณจะได้มาแบบ งงง มึนงงอ่ะได้มาแบบปุบปับแล้วได้มาเป็นก้อนใหญ่อสังหา ถ้าคุณจะขายอสังหาคุณก็ได้ขายแน่นอนค่ะเขาปลดล็อกคุณแล้วก่อนหน้านั้นเขาบังคุณเอาไว้ ไม่ให้คุณได้ขายอ่ะ จะได้ขายจะได้ขายก็ไม่ให้ขายอ่ะแบบกลั่นแกล้งให้ถึงที่สุด เมื่อหมดกรรมแล้วเนี่ย เสกมาให้เลย หาคนมาซื้อให้แบบราคาชนิดที่ว่า อุ้ยมูลค่ามากๆอะค่ะ อาจจะเป็นหลักร้อยล้านก็ได้นะ คือคุณสามารถปลดล็อกชีวิตได้สุขสบายเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่า อ่ะ อ่าชีวิตของคุณกำลังจะถูกปลดล็อกในเรื่องของทรัพย์สินความอึดอัดความทุกข์ระทมที่มีกับเจ้ากรรมนายเวรเก่าของคุณนะ เจ้ากรรมนายเวรเก่าไม่ว่าจะ รูปแบบไหนก็ตาม ถือว่าหมดกรรมต่อกันนะคะเขาอภัยทานให้คุณและอโหสิกรรมให้คุณเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เราก็ไปทำบุญให้เขาอีกสักครั้งหนึ่งนั่งทำสมาธิแผ่เมตตาให้เขาก็ได้นะคะ แล้วคุณก็เตรียมรับโชคใหญ่นะคะ ไม่คาดฝันนะยิ่งกว่าราชาโชคเนี่ยอภิมหาราชาโชคเข้าเลยนะคู่นี้อ่ารอรับตามนี้เลยค่ะ อ่า ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ